นี่ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ระยองนะจะพามาตามรอยพิกัดที่พี่ลูกเพจคือมีคนอ่ะแนะนำเข้ามาเยอะมากคือร้านเนี้ยเขาจะเป็นตามสั่งซีฟู้ดราดข้าวแบบบึ้มๆเลยวันเนี้ยคือรีบมาแต่เช้ากลัวคนเยอะไง
นี่เขาได้ชื่อร้านตะลอนSea นะฮะเขาจะอยู่ติดถนนลาดบำรุงเลยฮะเยื้องๆกับโรงพยาบาลกรุงเทพระยองทุกคน
นี่ดีนะเรามาเร็วเธอถ้ามาตอนเที่ยงนะต้องต่อคิวออกไปแล้วราคาเขาน่ารักด้วยนะแบบราดข้าวอ่ะเจ็ดสิบแปดสิบเป็นซีฟู้ดแล้วนะ
ใช่ นี่ให้ดูฮะ ถ้าเป็นแบบกับข้าวก็ประมาณร้อยร้อยยี่สิบเนาะ แล้วแต่อย่างเนาะ อันนี้จะเป็นกะเพราโคตรทะเลทุกคนใส่กั้งใส่หมึกใส่กุ้งใส่ไข่ปลาใส่ทุกอย่างอะแม่
ใส่ทุกอย่างที่จะมีในทะเลมาได้อ่ะ
อันนี้จะเป็นหมึกกระตอยกับไอ้นี่เนาะไข่ปลาเนาะนี่จานเท่าไหร่จ๊ะพี่จ๋าร้อยยี่สิบบาทนะฮะ
ไข่ปลาจริง ร้อยยี่สิบบาทก็คือได้ทะเลมาแบบจัดเต็มแบบนี้เลยนี่
อ่า ที่เห็นอยู่เดี๋ยวนี้นะฮะ
แล้วอันนี้คือเสียงเป็นเอกฉันท์มากว่ามาแล้วต้องสั่งที่ทุกคนบอกคือเป็นหมึกต้มน้ำดำที่นี่เขาจะใส่เป็นพริกขี้หนูมาแบบนี้ด้วยเธอ
เออ อุ้ยกลิ่นหอมมากเลยแม่
เดี๋ยวเขาขอไข่ปลาแบบเน้นๆเลยเธออันนี้เขาจะเป็นผัดน้ำปลามาแบบงวดงวดกลิ่นหอมๆนะ
เออ นี่ แล้วไข่ปลาเขาไม่ได้เม็ดเล็กๆนะจ๊ะ
ใช่
เม็ดมาเต่งๆใหญ่ๆแบบนี้นะนี่เนี่ย
นี่มันหอมน้ำปลาจริงมันจะมีความแบบหนุบหนับอยู่อะ
เออ เคี้ยวมันจะเด้งๆสู้ฟันนะแบบนี้เนาะ อื้อหือ สะใจใครยังไม่สะใจเลี้ยวมาดูกะเพราโคตรทะเลของเขานี่โอ้โหดูกั้งตัวหนึ่งนี่แม่ <laughs> กั้งตัวเอเลยอะแม่
คือมาแบบตัวเป้งมากมา
อ่าทำมายากลให้ดู อือหือ
เธอกั้งสด
หายไปครึ่งตัว <laughs> ในจานนะฮะเขาจะใส่มาเป็นไข่ปลา หมึกกระตอยไข่นะฮะ แล้วก็เป็นหมึกชิ้นด้วยเนาะ
ใช
มีไข่หมึกด้วยนี่แม่แม่แม่
่ ใช่อันนี้น่าจะหอยแครงไหมหรือหอยเชลล์
หอยเชลล์หอยน่าจะหอยเชลล์แล้วก็เป็นกุ้งตัวใหญ่ๆสองตัวนะ
อืม เป็นกุ้ง
คือไม่รู้จะเริ่มกินตรงไหนก่อนเลยแม่
อืมเธอคือจะบอกว่ากะเพราเขารสชาติเผ็ดร้อนมากดูพริกดูพริกที่เขาใส่ให้มา
เขาจะผัดมาแบบแห้งๆนะ กุ้งก็ตัวใหญ่นะ
ใช่
เธอดูกุ้งดิ จวด กินแบบนี้สะใจ
ดูไข่หมึกเขาใกล้ๆนี่ทุกคน
โอ้โห ชิ้นเต่งๆ <laughs> ไปฮะ
มา
จวดมายากล
เอาจริงคือนับไม่ถ้วนแล้วเนี่ยน่าจะเกือบสิบตัวได้เขาว่า
ซดน้ำแม่ลองชิมน้ำดูสิ
มาอืมเธอมันออกแบบเผ็ดเปรี้ยวเลยเหมือนที่เรา
เป็นไง คล้ายต้มยำไหม
ใช่ใช่ feel feel นั้นเลย
เป็น feel เหมือนต้มยำน้ำดำเหรอ หมึกมีไหม
อืม มีอยู่เธอด้วย
เออ ว่าแล้ว เป็นหมึกกระตอยไข่ด้วยทุกคน มันจะมีความหนุบๆเด้งๆอยู่ข้างในแบบเนี้ย
ใช่แล้วกินกับพวกแบบน้ำเขาน้ำแบบออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆแล้วแซ่บมาก
อันนี้จะเป็น
แมงกะพรุนลวกจิ้ม
อ่า ที่เด็ดเขาอยู่ตรงน้ำจิ้มเขาเนาะ
เอามาพ่อช่วยถือน้ำจิ้มค่ะ
นี่
<laughs> ช่วยกันทำมาหากินเนาะ
อ่า เออ จวด อื้อหือ น้ำจิ้มเขารสชาติออกเป็นไง
ออกเผ็ดเปรี้ยวเลยเธอแล้วก็มีความหอมถั่วลิสงนิดนึงตอน
โอ้โหดูดิ
ตอนปลายๆหวาน
ก็แปลกใหม่ดีนะปกติเราไม่เคยกินแมงกะพรุนลวกจิ้มที่น้ำจิ้มถั่วแบบนี้เลยนะ
ๆอืม อืม
อื้อหื อ ดู ความใหญ่ความอลังการของเขา
มาเป็นช่อแบบนี้เลยค่ะ
ไปฮะ ผมเช็คบิลมานะฮะ ราคาทั้งหมดก็ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะ ราคาอาหารแต่ละอย่างใครอยากรู้ตัวไหนก็แคปเอานะฮะ นี่ พี่เจ้าของร้านเขาเป็น เอฟ ซี น้องแจ่มด้วย <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ